DITP Refresh Podcast ที่จะช่วยปรับมุมมองใหม่ ไขข้อข้องใจ ให้ผู้ส่งออกไทยก้าวไกลในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ DITP Refresh Podcast ดีๆที่จะช่วยไขข้อข้องใจให้ผู้ส่งออกไทยก้าวไกลในตลาดโลกครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับปิติชัยรัตนนาคะครับหัวหน้ากลุ่มงานสินค้าเกษตรและอาหาร DITP ครับและผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับผมในวันนี้นะครับก็ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วครับน้องจอนนี่ครับดิศรง้วนพันธ์เจ้าหน้าที่สินค้าประมงและสินค้ากาแฟรวมถึงผู้ที่รับผิดชอบงานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มอันใหญ่ของโลกเลยครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
งานอะไร สวัสดีครับ
<laughs> ครับผม สวัสดีคุณผู้ฟังพอดแคสต์ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีพี่ซอนด้วยนะครับวันนี้ผมกับพี่ซอนนะครับจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านเนี่ยเดินหน้าไปสู่เส้นทาง Road to Paris นะครับเพื่อไปจับตาดูงานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มที่ว่ากันว่ามีชื่อเสียงแล้วก็ยิ่งใหญ่เบอร์ต้นๆของโลกเลยนะครับนั่นก็คืองานแสดงสินค้า SIAL ปารีสนะครับที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของงานที่ว่านี้นะครับเรามาอุ่นเครื่องกันที่เรื่องของตลาดอาหารและเครื่องดื่มกันก่อนดีไหมครับพี่ซอน
ครับผม
ว่าณตอนนี้เนี่ยท่ามกลางวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ยในการส่งออกสินค้าภาพรวมของไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างในสินค้าอาหารนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็สินค้าอาหารของไทยตัวไหนเนี่ยที่น่าจับตามองยังไงเดี๋ยวจะรบกวนพี่ซอนเนี่ยเล่าให้แฟนๆพอดแคสต์ของเราฟังสักนิดนึงก่อนได้ไหมครับ
ครับยินดีครับยินดี
ครับผม
ก็กระชับเนาะก็คือว่าเรารู้กันแล้วว่าสินค้าเกษตรอาหารและเครื่องดื่มของไทยเนี่ยค่อนข้าง
ครับ ครับ
มีชื่อมีเสียงนะครับแล้วก็มีมาตรฐานมีคุณภาพนะครับเป็นที่ต้องการของตลาดโลกนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราถามเจาะว่าแล้วในงาน SIAL ครั้งนี้เนี่ยนะที่น้องตัวนี้เพิ่งอธิบายมาเป็นหนึ่งในงานอาหารงานแสดงสินค้าอาหารเบอร์ต้นๆของโลกนะครับจากทุกๆ2ปีเนี่ยนะครับที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเนี่ย แล้วก็มีผู้เข้าร่วมงานเยอะแยะนะครับอะไรเป็นอาหารที่ จะเป็นตัวชูโรงของแล้วหรือเป็นตามเทรนด์นะก็ต้องตอบว่า Future Food นะครับ
ครับ อืม
ณตอนนี้เนี่ยผมขออนุญาตพูดว่า Future Food ในภาพรวมก่อนนะครับว่าสินค้า
ครับ
Future Food เนี่ยแบ่งออกเป็น4กลุ่มใหญ่ๆนะครับก็แบ่งเป็น
ครับ
Medical Food Functional Food Novel Food แล้วก็ Organic Food ผมเชื่อว่าเดี๋ยวใน EP ข้างหน้าเราจะมาเจาะลึกนะครับละเอียดเต็ม EP เลยเกี่ยวกับ Future Food แต่ณวันนี้ขอเป็นคำตอบที่อยู่ในเทรนด์ของสำหรับการ SIAL ปีนี้ที่เรากำลังจะจัดขึ้นในเดือนตุลานี้นะครับประมาณวันที่ 15 ถึง 19 ตุลานะครับ
ครับผม
เราก็คาดว่าเทรนด์ของ Future Food เนี่ยจะมีอบอวลอยู่ในงานแสดงสินค้านี้เลยครับผมเข้าใจ
ครับผม
ในประเทศไทยเองเนี่ยถ้าเกิดเราไปนั่งดูตัว SS Code แล้วที่เราแบ่งร่วมกับกรมศุลกากรแล้วเนี่ยเรียกว่าเติบโตขึ้นประมาณ
อืม
20% นะครับครับผม
ครับโอเคครับพอเราได้รู้ถึงเรื่องเทรนด์สินค้าที่มาแรงของสินค้าอาหารไทยนะครับทีนี้เรามาทำความรู้จักงาน SIAL กันดีกว่าครับงาน SIAL เนี่ยเป็นงานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มที่มีชื่อเสียงแล้วก็ขนาดใหญ่เนี่ยเป็นอันดับ2ของโลกรองจากงานอนุก้าที่เราพูดถึงเมื่อ episode ที่แล้วนะครับงานเนี่ยก็จะจัดขึ้นทุกๆ2ปีโดยสลับกับอนุก้านะครับซึ่งงานนี้เนี่ยเป็นงานแสดงสินค้าที่เก่าแก่ที่สุดงานหนึ่งของฝรั่งเศสเลยก็ว่าได้นะครับจัดขึ้นครั้งแรกเนี่ยในปี 1964 ครับ
นะขออนุญาตเสริมน้องจอนนี่นิดนึงว่าในช่วงแรกของการจัดงานเนี่ยมีบริษัทที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเพียงแค่
ครับผม
20 ประเทศเข้าร่วมงานเองนะครับแต่พอในปัจจุบันเนี่ยจากปี
ครับ
1964 จนมาปีปัจจุบันเท่าไหร่ 2022 นะครับมีผู้แสดงเจตจำนงจะเข้าร่วมมากกว่า
ครับ
200 ประเทศนะครับ
อืม
ก็ดูความยิ่งใหญ่ความเติบโตของงานแสดงสินค้าของเขาแล้วว่ามีคนสนใจเยอะขนาดนี้
ครับ
ซึ่งในคราวนี้เนี่ยทางผู้จัดงานได้ให้คำนิยามของงาน SIAL ว่าเป็น 5 days of inspiration debate and exchange หมายความว่าไงหมายความว่าคุณจะได้เจอใน
อืม
5 วันที่ของการจัดงานเนี่ยก็คือเป็น 5 วันที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจนะครับ
ครับ
การพูดคุยกันอภิปรายร่วมกันนะการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับที่จะเกิดขึ้นในตลอดระยะเวลาที่ของงานแสดงสินค้าทั้ง
อืม
5 วันครับผม
ครับโดยในปีนี้นะครับงาน SIAL 2022 เนี่ยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-19 ตุลาคมอย่างที่พี่ซอนได้พูดไปนะครับที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุดของปารีสเลยก็ว่าได้นะครับ พูดถึงงานแสดงสินค้าประเภทนี้แล้วเนี่ยก็อยากให้พี่ซอนเนี่ยบอกนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยได้สนับสนุนผู้ประกอบการไทยเข้าร่วมงานแสดงสินค้าเนี่ยที่ไหนบ้าง
ครับ
ครับ
ก็จะบอกว่าการเข้าร่วมงานแสดงสินค้าเนี่ย ถือเป็นภารกิจหนึ่งของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเลยนะครับแล้วก็การเข้าร่วมงานแสดงสินค้าเนี่ยถือเป็นเครื่องมือทางการตลาดอันหนึ่งสำหรับผู้ประกอบการที่อยากจะทำการส่งออกนะครับแล้วก็อยากจะนำสินค้าตัวเองไปให้ตลาดโลกได้รับรู้นะครับ
ครับ
กรมเองก็เข้าใจถึงบทบาทนี้เข้าใจถึงภารกิจนี้ก็พยายามจะสรรหานะครับหางานแสดงสินค้าที่ดีๆที่เหมาะสมกับสินค้าไทยนะครับให้ผู้ประกอบการไทยได้สมัครและเข้าร่วมงานนะครับ
ครับ
หลายๆงานครับยกตัวอย่างอย่างเช่น เราอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ต้นปีนะครับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะมีงานไบโอฟาร์งานไบโอฟาร์เนี่ยเป็นงานแสดงสินค้าที่เกี่ยวกับสินค้าเกษตรอินทรีย์จัดที่ประเทศเยอรมันนะครับที่เมืองเนิร์นแบร์กนะครับถัดมาในเดือนมีนาคมนะครับเราจะมีงาน
อืม ครับ
Foodex Japan นะครับ
อืม
ก็เป็นงานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มที่จัดที่เมืองชิบะนะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็นตลาดไปประเทศญี่ปุ่น
ครับ
เมื่อกี้ผมข้ามนิดนึงเมื่อกี้ในช่วงกุมภาเนี่ยจะมีงาน Gulfood นะครับงาน Gulfood จะเป็นงานที่อยู่ณจัดที่เมืองดูไบนะครับประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับก็เป็นตลาดของตะวันออกกลางนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม
ถัดมาเรื่อยๆมาเราก็จะมีงาน Soul Food and Hotel จัดที่เมืองโกยางนะครับประเทศเกาหลีใต้นะครับก็จะไล่มาจนถึงเรามีงานไทเฟกของเราด้วยนะครับจัดช่วงปลายเดือนพฤษภานะครับก็ไม่ได้ไปซ้ำอะไรกับใครเพื่อให้ทุกคนผู้นำเข้าหรือแม้แต่คนไทยเองสามารถไปร่วมงานในต่างประเทศด้วย
ครับ อืม ครับ
exhibit สินค้าตัวเองในประเทศไทยด้วยนะครับแล้ว visitor ก็สามารถเดินทางได้
ครับ
โดยที่ไม่ได้งานที่ซ้ำซ้อนกัน นอกจากงานนั้นแล้วก็ยังมีงานอีกงานนึงที่เราเข้าเสมอคืองาน
อืม
Fine Food ที่ออสเตรเลีย
ครับ
นะครับก็จะจัดสลับกันระหว่างที่ซิดนีย์แล้วก็มาที่ เมลเบิร์นนะครับก็เขาจัดสลับปีกันเราก็เข้าทุกปีครับก็เป็นอีกตลาดหนึ่งก็ถือว่าเป็นตลาดออสเตรเลียนะครับ
อ่า อ๋อครับ ครับ
ที่เป็นหนึ่งในตลาดที่สินค้าอาหารเราค่อนข้างขายดีนะครับ
ครับผม
ประมาณนั้นนะครับนี่คือเป็นงานที่เราเข้าเป็นประจำอยู่ทุกปีถ้านับย้อนไปในสมัยก่อนตอนที่หลายๆปีก่อนหน้านั้นนะเราเข้ามากกว่านี้นะแต่ว่า
อืม
เพื่อให้มันเหมาะสมกับงบประมาณของเรานะครับกับตัวผู้ประกอบการที่จัดงานเนี่ยเราก็จะคัด
ครับ
ในประมาณสัก 5-6 งานต่อปีแต่ก็งานอื่นๆที่ผู้ประกอบการอยากจะไปเข้าก็สามารถมาเข้าโปรแกรม SME Proactive ไปเข้าร่วมงานได้แล้วก็สามารถนำค่าใช้จ่ายมาเบิกกับในส่วนที่ตามหลักเกณฑ์ได้นะครับ
อืม ครับผมทีนี้เราก็ได้ทราบแล้วนะว่าทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยได้สนับสนุนให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยเข้าร่วมงานแสดงสินค้าอาหารเนี่ยที่ไหนไปบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตเสริมรายละเอียดของงาน SIAL ให้ทราบคร่าวๆก่อนว่าสินค้าอาหารและเครื่องดื่มที่จะจัดแสดงในงานในครั้งนี้เนี่ยจะมีการแบ่งทั้งหมดเนี่ยเป็น19กลุ่มสินค้าด้วยกันยกตัวอย่างเช่น สินค้าที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สินค้าประเภทนมนะครับมีผักและผลไม้สินค้าพวกเครื่องปรุงหรือว่าเป็นสินค้าออร์แกนิกเป็นเนื้อสดหรือเป็น สินค้าซีฟู้ดนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของสินค้าที่มีอยู่ในงานนะครับ
ครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับก็เป็นงานแสดงสินค้า
ใช่เป็นตัวอย่าง
ที่เรามาพูดในวันนี้เนี่ยก็เลยอยากให้ทางผู้ฟังจากพอดแคสต์ทุกท่านเนี่ยได้รับรู้ไว้ว่ามันมีงานดีๆอยู่ทั่วโลกนะครับแล้วกรมเองก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับแล้วก็ สำหรับ EP นี้คงไม่ได้เป็นการที่จะมาเชิญชวนให้สมัครนะครับแต่เราอยากจะแชร์ข้อมูลนะครับให้รู้ว่า
อืมครับ ให้ทราบ
ให้ทราบว่ามีงานลักษณะนี้อยู่นะแล้วก็หลังจากที่สถานการณ์โควิดมันเริ่มดีขึ้นนะครับ ทุกประเทศเริ่ม rebound ตัวเองเดินทางได้นะครับก็อยากให้ท่านวางแผนนะครับสำหรับปีถัดๆไปนะครับอนาคตอันใกล้นี้นะครับท่านอยากอยู่ในธุรกิจเกษตรอาหารเครื่องดื่มในแง่ของการส่งออกมองหาเราครับ
ครับ ครับผม
DITP แล้วมีงานแสดงดีๆที่จะคอยรองรับอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับเอาละครับวันนี้นะครับก็ได้รับรู้ ข้อมูลเกี่ยวกับงานแสดงสินค้า SIAL ไปในเบื้องต้นกันแล้วนะครับเราอยากจะบอกว่าหากท่านผู้ประกอบการเนี่ยอยากจะเข้าร่วมงานในรูปแบบนี้บ้างเนี่ยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่ครับ ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ที่ www.ditp.go.th หรือโทรสอบถามที่สายด่วนของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับ 1169 ครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับ ฟังจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน episode ต่อไปครับ รับรองมีเรื่องดีๆมาฝากกันแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ผมแล้วก็พี่ซอนนะครับ ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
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 ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมการค้าเพิ่มเติมได้ที่ www.ditp.go.th หรือสายด่วน 1169